สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะรับชมคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามผม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดใจร้ายมากๆเลยอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ฝนตกใหม่ๆเลยครับผมตอนทุ่มสองทุ่มเนี่ย ก็เลยชวนน้องๆมาหาอึ่งครับผม นี่ดูลูกทีมนี่มีใครมาบ้าง โอ้สีเห็นหงป่ะเนี่ย
ไปหาอึ่งมาต้มกินทุกคน
<laughs> ไม่ก็ไม่ได้เอามาดูสภาพนางสาว นางสาวบิวอ้วนอ้วนเลิศชิบเป่ง <laughs> อ้อยไปอ้อยเอาเบนเทนมาเร็ว
บ้านขอปล่อย
ไฟนำทางผมก็ดวงหนึ่งครับผม
ปล่อยตัวสิบ
เอาเบิ่งดูว่ามันสิมีอึ่งบ่ เออ หาไป
โอ้
นี่มันจืดนี่ลีวะ อ้วน อ้วน บูทผมก็บ่ได้ใส่เด้อ มีขวดหอย เอา เห็นเนาะ นี่มันถ่วมเลยว่ะ ถ่วมอีหลีนั่นเด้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 
เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนตัวใหญ่มากทุกคน
ใครล่ะ
นี่ทุกคน
มาหนูจะใส่หนูจะใส่
เดี๋ยว
อ่ะใส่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 
นี่นี่นี่ได้แล้วนะทุกคน
มันใครตัวนี้
หนูอยากใส่
บาเต็มท้อง
ได้แล้ว
เออขอทาอยู่เว้ยมันก็หลายนะนั่นเด้อีกตัวนึงอ่ะ นั่นเด้ตามันไหม
ไหนไหนไหน
นั่นเด้
ยังไง
ไหน โอ้นี่กบมาละ เอาดิเอาดิครับนี่เห็นวะ
ใครแก่
ไป เมากูแตกไหมวะ เมมทุกคนกวดละ ตังกวดตัวนึง กบมาละทุกคนกินได้ป่ะนี่ กินได้ป่ะ
เหลือ
กบมาละเออนี่
กองขี่กบไม่ลบไป
กบมาละ
เอาไปทำน้ำซุปนะ
เออเวลาฝนตกใหม่ๆนะ
ได้แล้ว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 ข้าประตูข้าประตู
โอ้
ไหน ไหน
เอาแล้วสภาพ
เอาแล้วหาที่นอนให้ผมด้วยนะครับตอนเย็นผมผมคงไม่ได้กลับบ้านแล้วครับเมียคงไม่ให้ผมไปกลับบ้านแล้วครับ
เอ็ดเอาเด้อเอากันเด้อ
เฮียอีเว้ย
มีแต่ขี้ขวด
อืมคือหาง่ายเถอะหรอวะ เออ
หาง่ายเหมือนเลี้ยงไว้นะครับ
อร่อย นี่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 
อืม เอาไปไปไป เออ
ไปพอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้
มาเถอะแม่ นั่นนะ แฟนผมมาแล้วมาที่ หลายขึ้นยังนี่อ้วนไหนเบิ่งดู เบิ่งของดู นะ แล้วจังโตแล้ว เอามาเบิ่งดู เดี๋ยวไปกินอ่ะโอ้หมานด้วย ได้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  เอาปาด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอยู่ครับ พี่จะใส่นี่เนาะ ควรล่ะ
โอ้โห
โอ้
อึ่งมีอยู่อึ่ง
คือหมานเลยวะ
มันเข้ามาเนี่ย
เอออึ่งมีปะ คน
เมื่อไรโตแล้ว
ได้สามตัวสองตัวนี่แหละ สามตัว
เต็มเลยอยู่หัว
เอาเอาจี้นี่
เอาไม่เอาไม่อึ่งอ่ะ อึ่งหยางอึ่งหยาง
เออ เปิดมา จักตัวแล้วเป็นเทน โอ้ไม่สู้เขาเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆวันนี้มันฝนแรกนะทุกคน ฝนแรกองุ่น สวัสดีค่ะก่อนลูก อยากเล่นไหมอยากลงเล่นไหม สนุกนะ อ๋อพาลูกลงเล่นเหรอคะ อยู่อ้วน ได้อย่างเยอะเลยว่ะเราเพิ่งจะได้สักสามสี่ตัว อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยกดกระดิ่งกดไลค์บ๊ายบายทุกคน อัพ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  ได้แล้ว บ๊ายบายโอ้ สนุกจังเลย
เมื่อไหร่จะมาวะ โอ้นั่นไงนั่นไงเสียงมาแล้ว
อ้วนโอ้มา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  อ้วนส่งแตกอีก
หมดบ่เห็น
เบียร์เบียร์เบียร์มาเบิ้ง เออเฮ้ย หลายขนาด นี่ คุณ คุณ ฮะ เห็นบ่อุ้ย เห็นนะ เห็นไง เยอะแยะเลยมีต้มอึ่ง นี่ครับ ไม่ต้องซื้อ หลังบ้านยังอุดมสมบูรณ์ครับผมมาเปลี่ยนเบิ้งสภาพ โลโก้แทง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  บ๊ายบายองุ่นบ๊ายบายพี่ๆหน่อยแล้ว สวัสดีครับก็พบ MRPH หรือ MR พาหิวอีกเช่นเคย <laughs> ลูกมาแล้วเอาเอาเหรียญไปเลยลูกเอาเหรียญไปใส่กระเป๋า <laughs> ตอนนี้ก็มีต้มอึ่งครับผมเอ้ยอึ่งยาง แม่บอกว่ามีแต่แมงเม่าอยู่ในท้อง <laughs> ดูดิ เอ้ย กินไปได้ยังไงวะ อี เหนื่อย นี่ เออเดินน้ำก็พอว่าเนาะอ้วนเนาะ กินกับเขาปะ ไม่เอาเหรอ แม่บอกว่าถ้ามันเป็นฝนแรกอ่ะ มันจะมีแต่ไข่นะถ้ามันฝนสองฝนสามมันก็เริ่มจะมีอ่าแมงเม่าเพราะมันลุกขึ้นมากินแมงเม่าแล้วแม่บอกมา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 เพื่อนๆไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืมเออพอช่วยได้แบบอ้วน พริกกบกินอยู่ แต่แกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ อือ อันนี้อึ่งอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อึ่งยาง อืม ลวกน้ำร้อนเลยเนาะ ดูดิทุกคน เหงื่อตกเลยว่ะ อืม
ก็เหมือนกบนี่แหละ
ไม่เหมือนเนื้อไก่
ลงมาแล้ว
อืม
กินน้ำก่อนนะโอ
อบอบ <laughs> พ่อกินครั้งแรกลูก ไม่เคยกิน อีทุกทีกินแต่พิซซ่าฮัทอะกินแต่ เค เอฟ ซี อะไรแบบเนี้ย <laughs> กินไหมกับกินกับพ่อไหม มามาลองเดี๋ยวพ่อเอาขาขาอื่นให้กิน ดูสิทุกคน มันจะแซ่บไหมเนาะ การกินมันไม่เหมือนกันนะครับผมการกินไม่เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบนะครับผม
บอ
บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่ผมไม่เคยกินอ่ะ
บอตา
เหมือนคนชอบกินงูบางคนก็ไม่ชอบกินงูอะไรแบบนี้เนาะแต่ ช่วงนี้กินอึ่งเลยเป็นอาการแบบนี้ครับผม
น้องน้องน้องอย่าทำ
ไก่พริกให้พ่ออีกเหรอลูก <laughs> เอาใจมาใจมา <laughs> อืมอร่อย แก้วแก้วอร่อยกว่านี่อีกลูก กินไหม
เอามาไหม
กินไหมดูดิ
พอแล้วลูกมันจะเข้าตาน้อง
อืม
น้องพอแล้วค่ะ
อืมใส่พริกให้พ่อด้วยเหรอ เรามาวิจัยกันดีกว่าลูก เรามาวิจัยกันดีกว่า เนี่ย เมื่อคืนเราไปหามาเนาะเอาเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี
เอาตั้งบักเพชร
่ เอาตำบักเผ็ดให้พ่อเหรอโอเคเดี๋ยวพ่อจะจุ่มตำบักเผ็ดนะ อืมรสชาติมันก็เหมือนไก่นะ
หุ่นหุ่นไป หุ่นไปเอาร่มมาให้แม่หน่อย หุ่น ไปเอาคันร่มมาให้แม่หน่อย
ขอโทษขออภัยนะครับผม มันอาจจะดูน่าเกลียดหรืออะไรต้องขอโทษขออภัยนะครับผม แล้วบางคนเขาไม่กินผมผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม สยอง สยองสยอง เย้ นี่ทุกคนเอานี่แก้ดีกว่า นี่นั่นโว้ยนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลูกไหนเหรอ ลูกไหนหรือลูกท้อเหรอวะ
ไหน
ไอ้น้องเต๋าอ่ะไอ้น้องเต๋าส่งมาให้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ล่างใครเคยกินบ้างครับผม นี่ กินพร้อมกับอึ่งอ่าง <laughs> เออมันก็เหมือนหำดีเนาะ เหมือนดากคนเหมือนดากคน <laughs> ลูกไหนเนาะลูกไหน อืม อืม ต้มต้ม ทั้งอึ่งทั้งลูกไหนก็เคยกินครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม น้องก็ส่งมาจากเชียงใหม่เลย ชื่ออะไรนะชื่อเต๋า อืม
ควายมาควาย
ฮะควายเหรอ ควายเหรอลูก
ควายอ้วน
ควายไม่ใช่ควาย
ควายอ้วน
<laughs> อ่ะโอเคครับผมใครอยากลองทานดูนะครับผม แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้อ่าคลิปเลยครับผม ลูกไหนลูกไหนอย่า ผมว่าต้องกินกับอะไรเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย กินกับเกี๊ยว อืม อืมข้าวท่าเอ้ย แซ่บแซ่บเอ้ยแซ่บกวาง <laughs> อืม เออ ข้าวท่าดิ อืม อร่อยอร่อยอร่อย อืม
เผ็ดบ่
ทุกคนเป็ดสิมาดูสิทุกคนนี่มาดูดิ เกี่ยว อืม อร่อยว่ะ เข้าท่า
ไม่ร้อน อยากเอาพัดลม
อืม ว้าว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงพอแค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าครับ
แม่อยากกินน้ำ
ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องนี้ก็กินแบบสไตล์แบบนี้นะครับผม มีอร่อยบ้างมีไม่อร่อยบ้างก็ตามภาษากันไปนะครับผมตามภาษาการของกินตามตามตามของกินไปนะครับผม
หุ่นถอยไป
โอเคไหม
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
โอเคครับผม bye bye นะครับทุกคนสวัสดีครับ เคยกินครั้งแรกนี่แหละครับผมอาการก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม